ดีกันทุกคนนะก้านะก้านี่ตลาดวโรรสนะก้า ชาวเชียงใหม่นะก้าดินแดน ด้อมส้มดินแดนส้มดินแดนพวกแดงนะก้าก็ยังเงียบนะก้า <laughs> คราวนี้ไม่รู้จะสมน้ำหน้าหรืออะไรดีนะก้านะ อยากจะว่าวกำแพงเหนือก็ว่าวเป็นนะก้านะ นี่แหละครับโอ้เชียงใหม่นี่ไอ้ด้อมส้มนี่กวาดไปเลย 7-8 ที่นั่งเลย มีเสื้อแดงนี่ได้อยู่ที่นั่งหนึ่ง นะครับก็ไม่รู้ว่าตลาดวโรรสนี่อยู่ในด้อมส้มหรือด้อมแดงนะ แต่ก็นั่นแหละนะครับเงียบกิ๊บท่านผู้ชม <laughs> ตลาดเจ๊ง นะตลาดวโรรสชั้น2ว่างั้นนะแม่ค้าบอกว่างั้นตลาดวโรรสชั้น2โอ้โหร้านปิดกันไปหลายร้านเลยทีเดียวเชียว นะครับ นะสมแก่ใจกันแล้วสาแก่ใจกันแล้วมั้งสาแก่ใจบ่เจ้า <laughs> โอ้ยนะสาแก่ใจบ่เจ้านะด้อมส้มด้อมแดงสาแก่ใจบ่เจ้าบ้านนี้ นะโอ้ยเชียงใหม่นี่ไม่ต้องพูดถึงครับนะประยุทธ์ไม่ได้แน่นอนนะลุงตู่ไม่ได้แน่นอน ก็นั่นแหละดินแดนด้อมส้มด้อมแดงนะก็เอารับกรรมไป นะเป็นไงล่ะนะไปเรียกด้อมส้มมันมาซื้อขายมันมาซื้อกากไปเรียกด้อมส้มมันมาซื้ออันนี้เนี่ยซื้ออะไรวะ ไอ้แจ่วอะไรวะ น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูนะกะไปเรียกมันมาซื้อนะกะ นะด้อมส้มทั้งจังหวัดเลยนะกะด้อมแดงทั้งจังหวัดเลยนะกะ ไปเรียกมันมานะกะ นะครับไม่เห็นมีพวกประชาชนออกมาอันนี้เลยนะ พอตลาดเงียบอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นพวกไอ้พวกประชาชนเนี่ยออกมาเรียกร้องอะไรมันเงียบกิ๊บกันหมดเลย นะครับ นะเงียบก็เงียบกันไปเถอะสาแก่ใจกันไปครับ นะเราก็ไม่ได้คนเชียงใหม่นะเราก็ไม่ได้รู้เรื่องหรอกเราก็ไม่ได้ไปอยู่อะไรเขาหรอกนะครับ นะดูสิร้านรวงปิดกันเต็มไปหมด อย่างนี้จะไปสมน้ำหน้าใครดีล่ะครับเนี่ยนะอย่างนี้เราไปจะควรจะไป สม นะน้ำหน้าแบบ ไอ้พวกด้อมส้มดีไหมนะ เลือกกันมาดีนักนะครับเป็นยังไงล่ะ นะโอ้ตลาดกาดบ้านโลรถชั้น2นะครับนี่ เจ๊งเลยปิดกันละนาวเลยโอ้ยตายตายดูสิครับท่านผู้ชมอ่ะเนี่ยเขาก็ไปถ่ายมันปิดกันไม่รู้ว่าเศรษฐกิจดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นนะแต่ตอนเนี้ยตลาดโล่งมากเลยตลาดปิดไปเยอะเลยว่างั้น โอ้ย นะครับมันไม่ได้ดีขึ้นหรอกครับถ้าดีขึ้นมันก็เปิดกันเต็มไปหมดแล้วล่ะสิ ใช่ไหม นะ เนี่ยเชียงใหม่นะครับ คนเชียงใหม่ไม่ตาสว่างหรอกแอดมินว่านะเดี๋ยวเขาก็เลือกเหมือนเดิมแหละ เงียบแค่ไหนก็เลือกเหมือนเดิมแอดมินว่า นะ ตาสว่างยากครับนะ ถึงแม้ว่าต่อให้เจ๊งต่อให้อะไรเขาก็ยังเลือกเขาก็ยังอ๋อด้อมส้มอ๋อรักพ่อฟ้าอ๋อรักพิธารักก้าวไกลนะ นะครับไม่มีทางที่เขาจะไปเลือกพรรคลุงตู่หรอกนะไม่มีทางที่เขาจะไปเลือกพรรคอื่น นะเสื้อแดงไงก็เป็นเสื้อแดงอย่างนั้นแหละนะครับต่อให้เจ๊งละนาวต่อให้เจ๊งจนพังพินาศเขาก็ยังจะเลือกเสื้อแดงเชียงใหม่ นะคนเชียงใหม่โอ้ย นะ นะครับเลือกกันเข้าไปนะระบบเลือกตั้งแบบนี้เลือกกันเข้าไปเลือกกันให้เจ๊งเข้าไป เจ๊งแค่ไหนก็เลือกนะครับเลือกกันไปเลยฮะตามสบายเลยครับ อยากเจ๊งแค่ไหนก็เลือกกันเข้าไปเลยนะ ไม่เห็นว่าจะอยู่ดีกินดีไม่เห็นว่าจะมีอะไรดีขึ้นเลยใช่ไหม นะครับเอาให้เจ๊งเอาให้หนักนะครับนะก็ขอให้นะสาแก่ใจก็แล้วกันนะครับเลือกด้อมส้มเลือกด้อมแดงกันมาเนี่ยนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ